อ่ะกลับมาช่วงนี้ SME มีดีให้ดูนะครับ วันนี้เห็นว่าคนที่เป็นคนที่มีริ้วรอยเนี่ยบางทีก็ต้องดูแลให้ถูกต้องให้ถูกวิธีนะไม่งั้นมันยิ่งลึกนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ฮะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับพี่ซา
ั
ะ
ร่า
บ
ค่ะ
บางคนแบบปล่อยไปตามกาลและเวลาโดนแดดโดนไฟ
วันนี้ อืม ใครจะมันใครจะมาสำอางเท่าคุณแล้ว
เอ้ยมันก็ต้องมีบ้างอาจารย์เออก็อยากหล่อ
อืม หน้าเนียนเชียว
หน้าเนียน
อ่ะเราอยากหล่อนานๆอ่ะ
ดูดูวันนี้เหมือนกับจะขิงเรายังไงก็ไม่รู้นะ เพราะยืนอยู่บนเวทีนี่เราเราไปสุดเลยอะ
เออ
สุดจริงๆ <laughs> คุณสลาเป็นไง ตกลงเรื่อง
ริ้วรอยใช่ไหมคะ
อะไร จะยังไงดีจะยังไงดี
คือเราก็เริ่มแบบ
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
โหพี่กุ้งพี่กุ้งนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า <laughs> พี่กุ้ง
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะคุยอะไรให้ฟัง
ไม่รู้จะพูดยังไงเลย
เราจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการชะลอวัยนะครับ ใครที่อายุ สี่สิบ บวกนะ สามสิบห้า อัพ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มาติดตามช่วงเวลาของ SME มีดีให้ดูไปดูกันครับ SME มีดีให้ดูครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของนวัตกรรม เรื่องการชะลอวัย
ค่ะ
ก็เป็นที่รู้กันนะเนาะเราก็วัยรุ่นน่ะ
อือหือ เออวัยรุ่นใช่ไหม
วัยรุ่น
รุ่นไหนคะพี่
รุ่นรุ่นหกศูนย์เจ็ดศูนย์นะ
หกศูนย์เจ็ดศูนย์
แต่ว่าวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญ
อืม
นะครับที่เราได้รับเชิญมาวันนี้ด้านด้านเรื่องของการชะลอวัยโดยตรงเลย
ด้านความงาม อือหือ โอ้โห
ไปเจอกันดีกว่านะฮะคุณสรทัน
ค่ะอยากรู้จักละ
นะฮะคุณสรทันคุณมิ้นครับเชิญครับ
ค่ะเดี๋ยวไปพบกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดี
สวัสดี
มิ้น
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ค่ะสวัสดี
โอ้โห
สวัสดี
ค่ะ
เดินสวัสดี
ค่ะโอ้โห
พี่ซาร่าค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่
มาตั้งแต่ไกลเลย
นี่เรานัดกันใช่ไหมคะเนี่ยชุดเนี่ย
ะ ใช่ไหมคะสีชมพู
ชุบ ชมพูด้วย
ชมพูตาม product กันเลยทีเดียวเชียว
<laughs> ชมพูตาม product เลยทีเดียว
ดีเลยค่ะ
เออ
เชียว
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะที่แบบว่าโอ้โหวันนี้แบบว่าเอาใจผลิตภัณฑ์
สวยงาม
เอาใจ
เราดี
อืม
อืม
ใช่ไหมคะความสดใสต้องมาค่ะพูดถึงถ้าเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงความ
อืม
อืม
ความเครียดหรือว่าความไม่มั่นใจของใครหลายๆคนเนี่ยเริ่มมาจากผิวหน้าที่หมองคล้ำเลย
อืม
อืม
พอผิวหน้ามันหมองมันคล้ำแต่งหน้ายากนะคะโดยเฉพาะผู้
ใช่
อืม
หญิงอย่างเราเนาะ
ใช่
ครับ
พี่จ้าเนาะโอ้โหและยิ่งแบบริ้วรอยยิ่งมาหน้ายิ่งยับนี่คือแบบ
ริ้วรอย อือหือ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องเข้าคลินิกแล้ว
ไม่ได้
เออ
ต้องฉีดต้องถึงแล้ว
ถ้าสาวถ้าสาวๆนี่ต้องไปแล้ว
เออ
ต้องไปแล้ว
เออ
เผอิญหนุ่มๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะไปช้าหน่อย
ไปไหมล่ะ
ค่ะ
ก็จะใช้พวกอะไรพวกนี้
ใช
มาดูแลบ้างสบงสบู่ทำความสะอาดไป
่ ใช่ ใช่ผู้ชายส่วนมากเนี่ยก็เอ่ออาจจะแบบว่าบำรุงน้อยกว่าผู้หญิง
อืม
ใช่
นะคะแต่ผู้หญิงเนี่ยคือเป็นนิดเป็นหน่อยนี่คือเครียดแล้วแต่
อืม
อืม
ต้องเรียนบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้ไม่ต้องเครียดเพราะว่าด้วยวัย
นี่นี่ อืม
สี่สิบหก สามารถเอาประสบการณ์
นี่นี่สี่สิบหกเหรอ
โอ้โห
สี่สิบหก ค่ะอาจารย์ค่ะ
โอ้โห
โอ้โหดูปิ๊งมาก
พี่จ้าสี่สิบหกแล้วค่ะ
ดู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 ภาพ
เลยสวย
ค่ะ
อินเสิร์ตดูภาพอินเสิร์ต
มาก
ค่ะ
โอ้โ
โอ้โห
วันนี้ก็เลยแบบอยากจะเรียนบอกคุณผู้ชมว่าด้วยวัย
ห
สี่สิบหก ขออนุญาตเอาประสบการณ์ตัวเองที่เจอปัญหาหนักๆแต่ละอย่างอ่ะมาบอกเล่าให้ฟังแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาแนะนำตัวที่แบบ
อืม
อย่ายุ่งยากอย่าเห็นเขาเรียกอะไรอย่าใช้เงินเยอะ
อืม
เอาแค่กระปุกเดียวแล้วมันจบทุกปัญหา
อืม ไม่ต้องไป
เช่น
อืม
คลินิก
ไม่ต้องไปคลินิกคือคลินิกถ้าเราจะไปอันนี้ไม่ผิดเลย เพราะว่าหลายๆคนอาจจะชอบความ
อืมอืม
อืม
รวดเร็วความนวัตกรรม
อ๋อใช่
อืม
นะคะ
มีทางเลือก
มีทางเลือกอันนี้ไม่ว่าแต่ด้วยความ สี่สิบหก เนาะมินก็เข้าคลินิกเป็นประจำเหมือนกันค่ะเวลาเราเข้าคลินิกเป็นประจำปุ๊บเนี่ยกลับบ้านมามันก็ต้องบำรุงอยู่ดี
ใช่
อ๋อ ใช่
ต่อให้เขาแบบว่าอาจจะร้อยไหมอาจจะแบบว่าโบท็อกฟิลเลอร์หรือทำอะไรก็แล้วแต่นวัตกรรมต่างๆการดึงการทึงการฉีดการเลเซอร์ทุกอย่างปุ๊บมันตึงก็จริงค่ะแต่กลับบ้านมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ยิ้มยิ้ม
เช้าเย็น
ใช่
นี่อยู่อย่างนี้เลยนะ
เออ
ใช่
อื
ตาไม่ขยับ
ใช่
ม
หน้าแข็ง <laughs>
ใช่ แต่ว่ากลับบ้านมาเนี่ยก็ต้องบำรุงอยู่ดีเพราะว่าหน้าเรา
ใช่
เออ
จะขาดน้ำไม่ได้เลยพวก
อ่า
เออใช
นี้เขาจะเป็นน่วัตกรรมการดึงให้หน้าเรามันตึงก็จริง
อ่า
ดึงเลยเหรอคะ
ดึงแต่ว่า
ใช่
โอ้โฮ
บำรุงจากใต้ผิวจริงๆอ่ะมันต้องอาศัยครีม
อ๋อ
อ่า
ที่มันแบบเห็นผลจริง
อ๋อ
แล้วทำไมทำไม
อือฮึ
ๆค่ะ
ถึงถึงต้องเป็นต้องเป็น
ต้องเป็นครีมตัวนี้
ต้องเป็น Paulynn Anne ใช่ไหมคะ
แรงบันดาลใจที่ได้การ
เอออะไร
ค่ะ
มาจากการ
ยังไง
การมาทำครีมตัวนี้คืออะไร
มาจาก เอาจริงนะอาจารย์มาจากตัวเองเลยแหละ
อืม
คือต้องบอกว่า Paulynn Anne อ่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับการบำรุงผิว
อืม
อืม
ที่หลายๆคนบอกว่าจะแตกต่างยังไงกับเซรั่มทั่วไปจะแตกต่างยังไงกับครีมทั่วไป
อืม เออต่างยังไง
เพราะอย่างที่เรียนบอกว่าด้วยปัญหาผิวแต่ละคนนะคะมันจะเริ่มมาจากผิวแห้งก่อนพอ
ค่ะ
อืม
แห้งปุ๊บต้องรีบบำรุงค่ะ
อืม
อืม
ถ้าไม่รีบบำรุงน่าจะยับเป็นกระดาษ เอ สี่ เลยค่ะอาจารย์ค่ะ
เอา
เอ สี่ เลยเหรอคะ
กระดาษ เอ สี่ อาจารย์ลองคิดดูนะเอากระดาษ เอ สี่เนี่ย
<laughs> มาขยำขยำนะ
พยายามแล้วอาจารย์กางออกมา
โอ้โฮ
พี่ซาร่ากางออกมามันยังยับอยู่
เป็นไงคะ
เออ
ผิวหน้าเราก็เป็นอย่างนั้นเมื่อไหร่ที่ผิวเราเริ่มจาก
เดี๋ยวอยากอยากเห็นเลยอยากเห็นเอ่อใบหน้า
ผิวแห้งอะ ค่ะ
เดี๋ยวเราเปิดสดเลยนะสดเปิดสดเปิดใบหน้าคุณมิ้น
ได้ คุณเม้นสดๆให้ดูหนูเตรียม
สดให้ดูสิ insert insert ภาพใบหน้าคุณมิ้นมาดูหน่อย
ได้ หนูเตรียมรูปมาหนูเตรียมรูปมา
อ่าไหนดูดูดู
โอ้โฮ
หนูเตรียมรูปมาให้
คุณ
อันนี้คือหน้าสดใช่ไหมคะ
ดู ใช่
หน้าสด
นี่
เป็นไง เอสี่
หน้า
ไหม
เอ สี่ ยิ่งกว่า เอ สี่ ยับ
อันนี้คือก่อนใช้ใช่ไหมคะ
เอ สี่ยับแล้วทับ นั่งทับอีก
โอ้โฮ
คือแต่ก่อนเนี่ยปัญหาผิวของมิ้นก็คือเริ่มจากผิวแห้งอย่างที่บอกแล้วพอเราปล่อยทิ้งไว้คุณผู้ชมมันจะกลายเป็นผิวยับผิวยับคือริ้วรอยยับทั้งหน้าไอ้ริ้วรอยยับถ้าเราไม่รีบบำรุงอีกมันจะกลายเป็นริ้วรอยลึก
อืม อืม อื้อฮือ
อ่า
ริ้วรอยลึกมันจะเห็นชัดตรงหน้าผากค่ะ
ใช่ ใช
อ่า
จะเห็นประมาณสองเส้นสามเส้นหางตาร่องแก้มร่องน้ำหมากทีนี้พออายุสี่สิบอัพขึ้นไปอ่ะความหย่อนความคล้อยความห้อยมันจะมาเร็วมากรูขุมขนหนูเว้นวรรคถูกจ้ะอาจารย์เนาะ
่ๆๆ อืม อืม จริง
ถูกถูกถูก
รูขุมขน
ถูกถูก
มันจะใหญ่มากคือรูขุมขนนะพี่ซาร่าเวลาผู้หญิงเรารูขุมขนใหญ่มันจะดูมีอายุนะคะ
เออใช่ๆ ใช่ใช่
ใช่
อย่าว่าแต่ผู้
มีอายุ
เพราะฉะนั้นผิวมันต้องละเอียด
หญิงเลยผู้ชายผู้ชายก็เป็น
ใช่ไหมคะอาจารย์
ผู้ชายนี่ถ้าดูขนใหญ่ก็ดูแบบ
อืม
ดูมีอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มันแก้ปัญหาได้นะคะอย่างแรกเบื้องต้นก่อนนอนให้เร็วถ้าทำไม่ได้กินน้ำ
เป็นเป็นแก่เป็นมีอายุ อืม
อืม
เยอะๆถ้าทำไม่ได้เข้าคลินิกถ้าเข้าคลินิกแล้วไม่หายต้องใช้
อืม
Paulynn Anne ค่ะเพราะ
อ
อืม
ว่าอะไร
ืม
มิ้นต้องบอกว่าความปัญหาเราเยอะเราลองมาเยอะสี่สิบหกมิ้นลองเยอะ
อืม
อ
จริงๆ
ครับ
สุดืท้ายทำไมถึงจบที่
ม
Paulynn Anne เพราะว่าเจอคุณออฟค่ะ
อืม
คุณออฟเนี่ยอายุสี่สิบเอ็ด
อืม
แต่หน้าแก่กว่ามิ้นมากคุณออฟเนี่ยเป็นนักการตลาดนะคะ
อ๋อ
อือฮึ
ที่ ยอมรับเลยว่าเรารู้จักกันมาสิบกว่าปี
อ๋อ
อ่า
น้องเนี่ยเห็นหน้าหนูเนี่ยแล้วน้องบอกว่าพี่มิ้น ช่วยเอา Paulynn Anne ไปใช้หน่อย
อ่า
ออฟเนี่ยทำตัวนี้ออกมา
อ่า
คุณออฟเป็นคนที่คิด
อืม
คือตอนที่วิจัยตอนที่คิดเนี่ย
ใช่
เออ
ก็เอามาให้คุณมิ้นลอง
ให้คุณมีคือคุณออฟเนี่ยเขามีปัญหาผิวก่อนค่ะคือเขาเป็น
อ่า
อืม
ผู้ชายที่แบบ
อืม
เขาลองใช้มาหลายตัวเขาแพ้ ใช้อันนั้นก็แพ้ใช้อันนี้ก็แพ้จนสุดท้ายเนี่ยเขาไปร่วมหุ้นกับคุณจอย คุณออฟเนี่ยเขาเป็นนักการตลาดประสบการณ์มากกว่า
อืม
สิบ ปี คิดค้นพัฒนาสูตรตัวนี้มากว่า
อือฮึ
สอง ปี เขาใช้เองเขาทำเอง
อืม
แล้วก็
อืม
ให้คนใช้มากว่า
อ๋อ
สองร้อย คน
อ๋อ มีการ
อืม
สองปีแล้วก็ร่วมกับคุณคุณคุณ
ทดสอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณออฟนี่เขาอายุเท่าไหร่นะ
จอย สี่สิบเอ็ด ค่ะ
เฮ้ยดูดูอย่างกับยี่สิบเจ็ดเลยว่ะ
สี่สิบเอ็ดอืม
ใช่ไหมคะอาจารย์ใช่ไหมพี่
เออ เขาดู
บ้
ซาร่า
แบบว่าหล่อปิ๊งมากอะ
า
คือถ้าไม่บอกอายุจริงไม่มีใครรู้จริงๆคุณออฟคือหน้า
เออ ใส
เออ
เด็กมากแล้ว
แบบ
อืม
ผิวคือแบบผิวละเอียดกว่าผิวผู้หญิงเราเลยแบบตอนนั้นณวันนั้นนะบอกเฮ้ยออฟเอามาให้พี่ใช้เถอะ
ปกติพี่อ่ะ
เออ
พี่ขอเลยพี่ขอมาใช้
พี่จะนอนดึก
ใช่
อืม
พี่ต้องโปะ
อืม
เออพี่กุ้งต้องพอกแล้วแหละ
ถ้าคืนไหนพี่นอนดึกพี่ต้องโปะทีนี้คุณจอยอยากให้ดูผิวคุณจอยอีกคนนึงคุณจอยเนี่ยเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจนะคะคุณจอยเป็นนักธุรกิจนะคือเขาจะเป็นคนที่นอนดึกทำงานดึกคือเขาเรียกว่าสมาธิก็จะมาตอนดึกมันทำให้การนอนของเขาอะกลางวันแทบแทบไม่ได้นอนเหมือนกันเพราะทำงาน
อืม ใช่เครียด กลางคืนก็นอนไม่
อืม
แต่กลางคืนนี่คือกลายเป็นคนทำงานกลางคืน
ลึก อ๋
อ๋อก็นี่
ผิวหน้า
อ
นี่พฤติกรรมของคนสมัยใหม่เลยคนทำงานกลางคืนเนี่ยเพราะ
ใช่ ใช่ไหมอาจารย์
อืม
ว่าเดี๋ยวนี้หนุ่มสาวสมัยใหม่ทำงานกลางคืน
ทำงานกลางคืนผิวก็เลยเจอปัญหาผิวแห้งผิวมีริ้วรอยหน้า
อืม อืม
อยู่ในห้องแอร์ตลอด
ยับหย่อนคล้อยถูกค่ะอาจารย์แล้วก็หน้านี่คือฟื้นฟูไม่ได้แล้วทีนี้พอ
เออ
อืม
เขาไม่ได้นอนหนักเข้าหนักเข้าฝ้าเขามา
อืม
ริ้วรอยเข้ามาจุดด่างดำเข้ามาแล้วสิวมาเพราะไม่ได้
อืม
อืม
นอน
อ
ไม่กินไม่พือนอนไม่พอแล้วริ้วรอยคือลึกมากแล้วสิวคือแน่นหนักมาก
ม เออ
คุณจอยก็ลองมาหลายครีมเข้าคลินิกมาก็เยอะสุดท้ายคุณจอยกับคุณออฟเขาเป็นเพื่อนซีกัน
อ
นักการตลา
อ๋อ
ืม
ดกับนักธุรกิจ
อ่า
เขาก็เลยมาจับมือกันเขา
มาเจอกัน แล้วพัฒนาสูตร
อ๋อ ก็เลย
พัฒนาสูตร
ด้วยกัน
พัฒนาขึ้นมา
กลายเป็น Paulynn Anne ตัวนี้สองปีแล้วนะคะคุณผู้ชมตัวนี้
อืม
โอ้โฮ
แล้วจะบอกว่าวันที่มิ้นได้เอาไปใช้เช่นเดียวกับคุณผู้ชมเลยว่าปัญหาผิวมันเยอะมากอย่างที่บอกย้ำปัญหาผิวตัวเองก่อนนะคะ
อื้อฮือ อืม อืม
เริ่มจากหน้าแห้งคุณผู้ชมต้องรีบดูแลนะอย่าปล่อยให้หน้าแห้งหนักมาก
อืมเพราะสี่สิบ กว่านี่แห้ง คือ คือเริ่มแห้งแล้ว
ใช่ แห้งหนักมาก
เออ
ใช่
ทีนี้เนี่ยคุณจอยกับคุณออฟเนี่ยเขาแบบสรรหาสารสกัดจากทั่วโลกเลยนะคะด้วยความเป็นนัก
อืม
โอ้โฮ
เออได้ยินว่ามีสารสกัด
ธุรกิจและนักการตลาด
เออสารสกัดอะไรเนี่ย
ได้ได้ยินว่ามีสารสกัดจากอเมริกาจากอะไรต่ออะไรด้วย
เกาหลี
เออ
เออเกาหลีอเมริกา
ใช่ค่ะตัวนี้ใช้สารสกัดทั้งหมด สิบหก ชนิด
อือหือ
และผ่านการจดแจ้งว่าถูกต้องตามกฎหมายแล้วมีเลขที่จดแจ้งว่าใช้
อืม
อืม
แล้วการันตีนะคะว่าปลอดภัยสารสกัดมีที่มาที่ไปบริษัท
อืม มีไข่มุกดำใช่ไหม
เอ
ใช่ค่ะ
ไข่มุกดำ
อ
บริษัทมีที่มาที่ไปแล้วก็มีตัวสารสกัดหลักๆที่เห็นเมื่อกี้นี่ไข่มุกดำ
อืม อ่าโจโจ้โจโจบาร์
อืม อันนี้อะไรคะ
ใช่ตัวนี้ก็
อ่า
อ๋อ
จะเป็นตัวของอดอกไม้นะคะเป็นดอกคาเมเลียนะคะแล้วก็อีกหนึ่งดอกนี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสารสกัดหลักๆอีกหนึ่งตัวนะคะก็จะเป็นตัวของนะคะน้ำมัน
ออย อ่า อืม
jojoba oil
พอเอามาผสมกันแล้วหอมไหม
โอ้โห
อืม
หนูเปิดให้ดูเลยอาจารย์
ต้องต้องให้ดมแล้วล่ะ
เขาดูเขาดูเขาดูหน่อย
อาจารย์หนู
หอม
เออ ๆ ๆ
ให้ดู
ไหมหอมไหม
โอ้โฮ ได้กลิ่นเลยอะ ยืนตรงนี้ได้
ได้กินไหมพี่
เออ
กลิ่นเลย ได้
เออ
เดี๋ยวนะคะให้พี่ซา
กลิ่นเลยค่ะ
ซาร่าก่อนซาร่ากับซาร่า
ร่าก่อน
อืม หอมค่ะ
ความที่เราก็ใช้หลายแบรนด์นะพี่เนาะ
มันแบบ มันมันมันหอมแบบนวล ๆ เออ ผู้หญิงเรามันก็สรรหาอะใช่ไหม
ใช่ ผู้หญิงเราจะชอบกลิ่นแบบขออาจารย์ขออนุญาตค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้กลิ่นคุณมิ้นไม่ได้เอามาเอามาห่างๆหน่อย
ให้อาจารย์ test เลย
หอมจริง
หอมมากแต่
เออ หอมหอมค่ะ
หอมจริง
หนูจะบอกเลยนะว่าทั้งคุณจอยและคุณออฟเนี่ยเขาคัดสรรสารสกัดที่ดีจากทั่วทุกมุมโลกทั้งหมด สิบหกชนิด
อืม
อย่างแรกเลยเนี่ยนะคะ กลิ่นที่เราได้เนี่ยเป็นกลิ่นธรรมชาติไม่มีการปรุงแต่ง
อืม อืม มันอ่อนๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม ๆใช่
มันไม่ได้มันไม่ได้หอมแบบน้ำหอมนะ
ๆใช่ค่ะ แล้วตัวไหนที่เข้าไปช่วยเรื่องของการ
ใช่ค่ะ
อ่า ริ้วรอยอะคะกระชับ
ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือตัวของไข่มุกดำที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อืม
ค่ะ
ตัวไข่มุกดำตัวนี้มันเลิศสุดตรงไหนคุณผู้ชม เขาจะเป็นตัวที่เข้าไปยับยั้งเม็ดสีเมลานิน ที่มันเป็นฝ้าเป็นกระพวกจุดด่างดำ
อ๋อ
ตัวเนื้อของไข่มุกดำตัวนี้เมื่อผสมผสานกันแล้วอ่ะคุณผู้ชมค่ะ
อา
มันจะซึมเข้าสู่ผิวของเราได้อย่างรวดเร็ว เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ตัวนี้ย้ำคุณผู้ชมนะ เอาเข้ามาจากต่างประเทศ และที่สำคัญตัวนี้เนี่ย
มาจากประเทศไหน
มาจากเกาหลีค่ะอาจารย์นะคะ
ประเทศไหนอ๋อ
ตัวนี้มาจากเกาหลีตัว
เจ้าพ่อเจ้าแม่ของเรื่องนี้โดยตรง
เออเรื่อง
ใช่
เลยนะ
ของความงามเลยเนาะ
เรื่องแบบบิวตี้ความงาม
อ
บิวตี้เลย
อันนี้ไปเอามาจากเกาหลี
า
ตัว
อืม
โอ้โฮ
ไข่มุกดำแล้วก็สารสกัดตัวนี้มันจะมีกรดอะมิโนนะคะ ที่จำเป็นต่อผิวของเราเนี่ยทั้งหมดถึง สิบเอ็ด ชนิดไข่มุก
อืม
โอ้โฮ
ดำเนี่ยเวลาสัมผัสผิวของเราปุ๊บเนี่ยเขารู้เลยว่าตรงไหนที่แห้งเขาจะไปตรงนั้น
ครับ
ตรงไหนที่ดำเขาจะไปปรับตรงนั้น
อืม
อืม
ตรงไหนที่ห้อยเขาจะไปดึงให้มันขึ้น
อ๋อ
อืม
ไข่มุกดำเนี่ยเป็นสารสกัดที่ Amazing มากนะคะ
แล้ว
อืม
ที่มันสามารถรู้รู้ความบกพร่องของใบหน้าเราแล้วซ่อมแซมเลยสำหรับมิ้นนะคืนแรกมิ้นรู้เรื่องเลยว่ามันนุ่มขึ้น
ใช้นานเท่าไร? ใช้นาน วันเดียวเนี่ยนะ
คือมิ้นโปะพี่วันแรก
คือพอกไปเลยว่างั้นเถอะแล้วถ้าจะให้เห็นผลชัดต้องระยะเวลาเท่าไร?
พอกไปเลยใช่ คือต้องบอกว่าด้วยสารสกัดหลักๆของเราคือเขาใส่เข้มข้น ส่วนตัวมิ้นท์น่ะคือหน้าแห้งมากห้อยมากเหี่ยวมากคืนแรกเนี่ยคุณโปะไปเยอะๆ
อืม อืม
ตื่นเช้ามาคุณจะรู้สึกเลยหน้านุ่มหน้าชุ่มชื่น
ชุ่ม
อันนี้สิ่งที่มิ้นได้วันแรก
อืมชุ่ม ใช่
อ๋อ
แต่ถ้าเรื่องของหน้าหน้าดำหน้าคล้ำพวกพวกเอ่อฝ้ากระจุดด่างดำมิ้นขอประมาณประมาณหนึ่งสัปดาห์ให้
ค่ะ
อืม
ผิวสว่างกระจ่างใส แต่
อา
อืม
ถ้าเรื่องหน้าตึงหน้าขึงหน้ายกพวกนี้คุณผู้ชม
หน้าขึง
พรุ่งนี้เช้ารู้เรื่องเลยจริงๆเดี๋ยวเทสให้
อืม
อืม
ดูย้ำ
อืม
อา
สารสกัดอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีอะไรบ้าง
ครับ
อย่างแรกเลยนะคะ ไข่มุกดำจากเกาหลีช่วยในเรื่องของการปรับเม็ดสีเมลานิน
จ้ะ
เพิ่มความนุ่มชุ่มชื่นตัว
อ่า อันนี้เพิ่มความนุ่ม
อา
ใช่นะคะ แล้วก็ยังมีเพิ่มเติมนะคะ ตัวไฮยาลูรอนนะคะ วิตามินซี วิตามิน บี นะคะ copper นะคะ
อื ม
ไดเปปไทด์แล้วก็สารสกัดอีก
อืม
สิบหก ชนิด
อืม
มีไฮยาลูรอนด้วย
นะคะและสารสกัดที่เป็นประโยชน์นะคะ ในเรื่องของผิว ย้ำคุณผู้ชมเลยนะคะว่าสารสกัดทุกตัวของเรานำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด
มีผู้ที่เคยใช้เขาบอกเราว่ายังไงบ้าง
โอ้โฮ เออใช่
คือต้องบอกว่าผู้ที่เคยใช้ไม่ใช่วัย
ผลลัพธ์
สี่สิบหก อย่างมิ้นคนเดียวนะคะ
อืม
อืม
คนแรกอย่างที่มิ้นบอกไปก็คือมีน้องออฟอายุ สี่สิบเอ็ด
อ่า
ค่ะ
คุณจอยอายุ สี่สิบเอ็ด ที่หน้าแบบว่า
อ่า
อืม
สว่างกระจ่างใส
เห็นบอกมีหกสิบก็มี
อันนี้พลาดไม่ได้แล้ว
หกสิบก็มี ใช่ค่ะนะคะ
นะ
มี หกสิบ ก็มีคุณผู้ชมค่ะนะคะ
เออ
อันนี้
ไป เนี่ยเราดูเลย
เออดูนี้
ใช่
หกสิบ
ดูภาพนี้สิ
อันนี้ป้าพร
นะฮะอ่า
อายุเท่าไรคะป้าพร
ป้าพร หกสิบแปด
อ่า
โอ้โฮ
หน้าหมองหน้าคล้ำ
อันนี้คุณ
นะ
อืม
ผู้ชายก็มี
คะอันนี้คุณผู้ชายค่ะนะคะ
โอ้โฮ เปลี่ยนเลยเนาะ
อันนี้ก็คุณผู้ชายนะคะพ่อน้อยพ่อน้อยนี่ก็อายุหกสิบกว่าจะเจ็ดสิบแล้ว
หกสิบแปดนะ
ใช้นานเท่าไรคะหน้าถึงเป็นแบบนี้?
หกสิบแปด พ่อน้อยนี่ใช้สามเดือน
อา
โอเค
ที่คุณออฟคุณออฟใช้หนึ่งเดือน
สามเดือน
จากคนที่เป็นผดเป็นผื่นเป็นสิวเกลี้ยงเลย
อ่า
คนที่หน้าหย่อนคล้อยห้อยเหี่ยวสามเดือนหกเดือนมิ้นการันตี
ชัดชัด ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน
เออ
อ่ะ
เอาให้ทันนะเราจะปล่อยโปรนะ
ท่านผู้ชมอยากแล้ว อะมา อยากรู้แล้วอยากหน้าตึง
เราจะปล่อยโปรเอาให้ทันนะครับ
ใช่
อืม
อืม
ถ้าโทรมาแล้วติด ก็ไม่มีคนรับสายอย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่าสาย
ค่ะ
ยัง
มันจะเข้าพร้อมๆกันเร็วมาก
ใช่
ใช่ค่ะ
แปลว่ายกหูให้ทันก็แล้วกัน
อืมใช่
นะเราปล่อยโปรครับไป
โปรโมชั่นเลยนะครีม
อืม
Paulynn Anne ของเรานะคะ คุณผู้ชมขาหนึ่งกระปุกเนี่ยแปดร้อยยี่สิบเก้า บาท ปกติแล้วหนึ่ง
โอ้โฮ
กระปุกคือใช้ได้ประมาณ หนึ่ง เดือน เราให้ไปเลยนะคะ
อืม
สิบห้า กรัม และที่สำคัญคุณผู้ชมขาหนึ่งร้อย สายแรก ฟังดีๆนะคะ หนึ่งร้อย สายแรกเอาครีม Paulynn Anne ของเราไปเลย สาม กระปุก จากราคาปกตินะคุณผู้ชม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาท
เหลือ
วันนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ลดไปห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
โทรให้ทัน
ลด ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมกดและโทรให้ทัน
โอ้โฮ
หนึ่งร้อย สายได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์
เบอร์
ศูนย์ เก้า หก แปด แปด สอง เก้า สอง ห้า หก ศูนย์ เก้า หก แปด แปด สอง เก้า สอง ห้า หก หรือ add ไลน์ก็ได้นะคะที่ แอท พอลินแอน เป็นภาษาอังกฤษ หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้
อ่า
สาม กระปุกคุณผู้ชมขานะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วส่งให้ฟรี
โอ้ยส่งฟรีด้วย
เก็บเงินประอ่ะสแกนเลยค่ะ ตอนนี้สแกนด่วนเลยค่ะ สแกนได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะสามกระปุก
อา
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแล้วส่งให้ฟรีด้วยที่สำคัญปกติ
อ่า อ่า
หนึ่ง กระปุก แปดร้อยยี่สิบเก้า
ฮะ
อืม
ถ้าคุณซื้อ สาม กระปุกตกกระปุกละ สามร้อยกว่าบาทค่ะ
พี่ตาย
โอ้โฮคุ้มค่ามาก
แล้วเห็นผลตั้งแต่คืนแรกย้ำ
เยอะ
โอ้โฮ
ผลลัพธ์นะคะ หน้าสว่างกระจ่างใสตั้งแต่ครั้งแรก ลดเรือนฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างเห็นผลใช้ได้ตั้งแต่คน สี่สิบ บวกขึ้นไปจนถึง เจ็ดสิบ แปดสิบ ใช้ได้การันตีเห็นผลภายในคืนแรก หนึ่ง เดือน สาม เดือนและ หก เดือน เอาอย่างนี้หลายคนที่โทรเข้ามาตอนนี้สายแน่นมาก
อา
เอ่อมิ้นเปิดรับตัวแทนเลย
เออโอเค
เปิดรับตัวแทนเพราะว่าพอลินแอนใครใช้ก็เห็นผลค่ะใช้ได้ทุกวัยเลย
นะ อ่าครับ
ใครที่อยากจะสมัครอยากมี
อยากมีรายได้
อยากมีราย
รายได้
อืม
อยากอยากเป็นตัวแทนกับเรา
ได้อืม
เอาเป็นว่าวันนี้ใจป้ำมากวันนี้เจ้าของมาเองมิ้นขอโปรโมชั่นพิเศษ
เบอร์เดียวกัน
ถ้าคุณผู้ชมอยากสต็อกของส่วนลดเยอะ
เบอร์เดียวกัน
ถ้าไม่สต็อกของส่วนลดพิเศษ
นะ
อาโอเค
อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้กำไรสูงสุด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ กดและโทรได้เลย ศูนย์เก้าหกแปดแปดสอง
เบอร์เดียวกัน
เก้าสองห้าหก ศูนย์ เก้า หก แปด แปด สอง เก้า สอง ห้า หก หรือ add ไลน์ได้ที่นะคะ แอท พอลินแอน หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้ หรือวันนี้รับโปรโมชั่นเอาไปทดลองใช้ก่อนก็ได้ สาม กระปุก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีขอให้ทันนะคะ
ขอบคุณคร
โอเคค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ับโอ้โ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ห
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รัวเป็นรถไฟเลยพี่
โอ้โฮรัวมาก <laughs> ฟังเพลิน
<laughs> พี่เป้
ค่ะ
นี่อันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีริ้วรอยเนาะ
ใช่
ใช่
คือ
เอามาเติมร่องลึกหน่อยสิเออ
ใช่ผมชอบที่พี่มิ้นบอกนะว่าถ้าเอาสวยด่วนคลินิก
อืม
อืม
แต่พอกลับคลินิกไม่ใช่ว่าฉันจะทำอะไรก็ได้ไม่
อืม
ใช่
ดูแลตัวเองไม่ดูผิวหน้า
อืม
มันก็กลับไปโทรมเหมือนเดิม
ถูกค่ะ
นะฮะก็ทาครีมดูแล
อืม
ใช่ค่ะ
สุขภาพผิวด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันเก้าโมงเช้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ